แจ๊สขอโทษทำให้เข้าใจผิดเรื่องเอฟเสื้อตัวละ หนึ่งจุดห้า ล้าน ล่าสุดแจ๊สก็ไม่ปล่อยให้หลายคนต้องสงสัยอีกต่อไป เพราะว่าได้ออกมาไลฟ์สดชี้แจงว่าความจริงแล้วเสื้อตัวที่ตนเอง เอฟ ในวันนั้นไม่ใช่ราคา หนึ่งจุดห้า ล้าน เพียงแค่เล่นๆกับน้องชายที่ขายเสื้อเท่านั้น โดยแจ๊สเผยว่าวันนี้ขอเคลียร์ประเด็น เพราะว่ามีคนถามหลายคนมากแล้ว ผมก็ต้องตอบหลายคนเลย เรื่องราคาเสื้อ หนึ่งจุดห้า ล้าน ถ้าเป็นนักสะสมเสื้อวินเทจก็น่าจะไหว แต่สำหรับผมไม่น่าจะไหวนะครับ เสื้อราคา หนึ่งจุดห้า ล้าน ผมเก็บตังค์ไว้ผ่อนรถดีกว่า จริงๆ เสื้อตัวละ หนึ่งจุดห้า ล้านมันมีนะ แต่ว่าไม่ใช่เสื้อตัวนั้น เสื้อตัวนั้นผมซื้อมาในราคา สี่พันห้าร้อย บาท น้องเขาลดให้ ร้านน้องโจ้ แล้วจริงๆ เนี่ย เสื้อตัวนั้น เวลาผมไปซื้อเสื้อกลุ่มน้องๆ เวลาผมไปดูไลฟ์เขา เวลาจะเอาเสื้อเขาจะให้แคปแล้วใส่ราคามา แต่เวลาผมใส่ ผมชอบใส่เวอร์ แต่ก็เล่นกับน้องแค่นั้นอะ แค่ปั่นๆกวนๆอะไรอย่างนี้ ให้คนเห็นกวนไปอย่างนั้นแหละ